ลงโฆษณา แล้ววันนี้บอกว่าผมยังว่ายน้ำอยู่กลางทะเล ขอโทษนะครับไม่ทันถึงฝั่งหรอกครับไอ้หลามงาบผมเป็นทหารเรือรู้ดีเดี๋ยวว่ายไปไอ้หลามงาบปั๊บ แม่ฟังแล้ว เป็นไงครับ เซ็งแล้วนะครับ ฟังทักษิณพูดแล้วบอกว่านี่แหละมันบ้าแล้วนะครับแล้วมีพูดเข้ามาอีกหลายครั้ง สุดแสนที่จะเซ็งทักษิณยิ่งใหญ่ยังไงลูกน้องก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนายกิตติรัตน์ณ ระนองบอกว่าอยากปลดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ทุกขณะพูดง่ายๆว่าอยากจะปลดมึงทุกหายใจเข้าออกเลยเป็นรัฐมนตรีเสือกพูดอย่างนี้ได้ยังไงไอ้โต้งไอ้เวร ใครจะเรียกอย่างอื่นเชิญเลยนะครับเชิญเลยเพราะไอ้ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นจริงเป็นจังเลยพูดจามีแต่โกหกหลอกลวง กันล่อนไปวันๆแล้วจับได้บอกโกหกไว้ลายโกหกสีขาวสีขาวมึงก็โกหกอยู่ดีคนเป็นรัฐมนตรีโกหกแล้วจะอยู่ยังไงน้ำท่วมไปก่อนกับญี่ปุ่นร้องไห้ เป็นไงบอกเขาน้ำไม่ท่วมน้ำท่วมพังบาลัยหมดคนอย่างนายโต้งเนี่ย นอกจากรับใช้ไอ้เหลี่ยมแล้ว มันจะทำอะไรอีก นะครับก็ดีแต่ว่า แหม ดีเบตกับกรสูงยาวเข่าดีกรจะเสียรูปมวยนะครับข่าวออกว่าเอ๊ะไปฮ่องกงเวลาเดียวกับทักษิณก็ไปแก้ตัวเองแล้วกันนะครับเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรยังไงวันนี้เจอนายกิติรัตน์เข้าไปก็อ้วก นะครับก็จะลดดอกเบี้ยอย่างเดียวไม่ลดกูจะเอาอย่างนั้น วันนี้เงินมันไหลทะลักเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของผู้ว่าการแบงค์ชาตินะครับมันความผิดของนายกิติรัตน์แหละครับเป็นรัฐมนตรีคลัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลิ้วล้อลูกน้องไอ้เหลี่ยมมันใหญ่มันสามารถจะพูดได้ทุกอย่างศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมันยังไม่ฟังเลยมันบอกศาลรัฐธรรมนูญบังคับมันไม่ได้เอากับมันดิเอาศาลไคฟงไหมไปหาเปาบุญจิ้นเลยดีกว่าไหมแบบนี้มันทุเรศจริงๆนะครับ โครงการแต่ละโครงการก็ไปไม่รอดเลยรถยนต์คันแรกเป็นไงครับวันนี้โชว์รูม รถยนต์ต่างๆบอกมาแล้ว ว่ารถยนต์ค้างสต็อกอื้อแล้วคนไม่มารับจะเป็นด้วยไม่มีเงินหรืออะไรไม่รู้แต่ไม่มารับเห็นไหมครับและบริษัท ของไทยติดอันดับโลกเยอะเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐวิสาหกิจคืออันดับ114ปตท.ยอดขาย 89.90 พันล้านเหรียญสหรัฐ114นะครับปตท.ครับ แล้วยังมีบริษัทในเครือปตท.ติดอีก หลายบริษัท ต่อไปปตท.ก็คือประเทศไทยประเทศไทยก็จะเป็นปตท.ปตท.ได้เงินมาก็ไปลงทุนอะไรตาอะไรเรื่อยเปื่อยไปลงทุนค้าปลีกด้วย แล้วค้าปลีกที่ไหนจะสู้คุณได้ล่ะครับ คุณลงทุน89นี่และยอดขาย 89.90 พันล้านดอลลาร์เท่าไหร่ไปคูณเอาเอง เห็นไหมครับและใครถือหุ้นใหญ่นะครับประเทศไทย 51% เองส่วนที่เหลือ พวกนักการเมืองสมัยไอ้เหลี่ยมเท่านั้นตกลงวันนี้เราต้องทำกำไรและให้พวกมันเหรอครับ ถึงเวลาหรือยังครับเอาปตท.คืน เป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแปลสภาพจากบริษัทมหาชนกลับไม่เห็นยากเลยครับบริษัทต่างชาติเขาทำกันบ่อยๆเยอะแยะเลย นะครับเขาก็แปลงกลับไปกลับมากันเยอะแยะ ที่นอร์เวย์หลายบริษัทเลย แปลงจากบริษัทมหาชนเป็นบริษัทธรรมดาเมืองไทยก็แปลงก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ทำไมจะแปลงไปและแปลงมาไม่ได้เพราะแปลงไป ก็จากบริษัทธรรมดาจากปตท.และวิสาหกิจเป็นบริษัทมหาชนจากบริษัทมหาชนจะกลับเป็นรัฐวิสาหกิจใหม่ก็ไม่เห็นจะยากนะครับ วันนี้ปตท.อันดับ114 89.90 อันดับ607ปตท.เคมีคอล ถือยอดขาย 18.50 พันล้าน ไทยออยล์ 14.60 พันล้าน เป็นไงครับ ฟังแล้วเซ็งไหมครับก็มีแต่ปตท.จะเปิดปั๊มย่อยค้าปลีกย่อยจะผูกขาดรายเดียวที่ผิดกฎหมายไทยแล้วข่าวเขาว่านายไพลินเนี่ยต้องไปรายงานทักษิณทุกอาทิตย์ ไปดูต้นดูใบมั่งไปฮ่องกงมั่งจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่รู้ว่านายไพลินเนี่ย คนของนักการเมืองนะครับก่อนมาเป็นผู้จัดการ IRPC แล้วหลังจากผู้จัดการ IRPC ก็ขึ้นมา เป็นผู้จัดการปตท.ประธานปตท.ก็ เดิมนายนอหัก อ๋อนอคุณขอโทษเรียกผิดนอคุณเด็กอีแดงครับอีแดงไหนไม่รู้นะครับไม่รู้แดงก็เรียกเด็กอีแดงก็ได้ดิบได้ดีมาจากเชียงใหม่ตอนนี้ก็ใกล้เกษียณกลัวแล้วดิเซ็นเดี๋ยวคุกถามหาไม่เคยกล้าเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น เด็กทักษิณนี่ครับ เด็กทักษิณนี่ครับอดีตสส ราชบุรี เกษม เป็นไงครับ เป็นไงครับ ก็พวกเขาทั้งนั้นนะครับ การท่าอากาศยาน ก็ตอบแทนอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย ไม่ลงผู้ว่ากทมยอม ก็เอานาวาตรีสิทธาทิวารีไปเป็น ประธาน คณะกรรมการการท่าก็ขยายเฟส3เลยทันทีอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะขยายทำไมนะครับ2สนามบินนะมันพอใช้ สุวรรณภูมิ45 ล้านคนต่อปีดอนเมือง42 ล้านคนต่อปี2สนามบิน87 ล้านคนต่อปีแล้วต้องทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำท่วม สนามบินดอนเมือง ไอ้เก่งไอ้ เลวไอ้อะไรก็แล้วแต่ไปเปิดให้เข้าอ่ะน้ำเข้าอ่ะเป็นไงครับ ไม่ใช่พวกท่านเหรอครับงบ 3.5 แสนล้านน้ำท่วมเนี่ย ผมว่า พวกท่านแหละครับเป็นคนทำเพราะปริมาณน้ำเนี่ย มันไม่ได้มากกว่าปีที่น้ำท่วมใหญ่เลย มันน้อยกว่า เพราะดูจากน้ำผ่านที่บางไทร ยังไม่ถึง 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยเพิ่ง 3,000 กว่าไอปีที่ท่วมใหญ่นะครับท่วมแป๊บเดียวเองแล้วท่วม แถวบ้านผมแค่ตะตุ่มตอนนี้ท่วมมิดหัวเลยและอยู่3 เดือนต้นไม้ตายหมดชาวสวนทุเรียนตายหมดไปเละเละเทะ น้ำน้อยกว่าปีนั้นครับปีนั้น 4,000 กว่าปีนี้ 3,500 และมันจะท่วมได้ยังไงถ้าท่านทำงานถูกสื่อต่างชาติทั้งหมดลงเลยว่าเป็นความผิดพลาดของท่าน ผลสำรวจประชานิยม 2.2 ล้านล้านที่ท่านจะกู้มาไม่โปร่งใส 76.7% ไม่เชื่อว่าเงินกู้ 2.2 ล้านล้านจะถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ 81.7% ไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะนำไปใช้อย่างโปร่งใส 30.3% เห็นว่าควรไปใช้เรื่องการศึกษาดีกว่าผมแถมให้ควรไปใช้เรื่อง สาธารณสุข ดีกว่า พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปโรงพยาบาลของรัฐตั้งแต่ตี 5กว่าจะได้ตรวจบ่าย 3 โมงเย็น ซื้อเครื่องมือไว้ทุกแห่งท่านไม่ต้องเดินทางเข้ามาดีไม่ดีเดสมอเร่หงิกมะก้องด้องตายกลางทางเห็นไหมครับ และเป็นไงครับวันนี้ทางใต้ เป็นไงครับ วันเสาร์ สารวัตรเป็นไงครับ สารวัตรสอบสวนบ้านสโลงอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี สารวัตรสืบโดนผู้ก่อการร้ายซัดดับคารถเก๋งในเมืองเลยและเป็นยังไงครับเมื่อวันเสาร์ ระเบิด6 จุดในจังหวัดปัตตานี ก่อเหตุร้ายทั้งหมด18 ครั้งในวันเดียวกัน เผาไม่รู้กี่แห่ง ตัดต้นไม้ขวางไม่รู้กี่แห่งไหนล่ะครับเจรจาได้ผลไหนล่ะครับไอ้เหลิมปากบอนเอ้ยไม่ใช่เหลิมอยู่บางบอน บอกว่า เป็นคนหัวหน้าใหญ่ ไม่ยอมลงไปแล้วจะเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับนาย พลโทภรดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสมาคมเลขาธิการสภาความมั่นคงเรียกผิดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งประเทศไทย เป็นได้แค่ เลขาสมาคม อย่างมากวันนี้มาเป็นเลขาสภาความมั่นคงสภาความมั่นคงก็เลยเป็นสภาความง่อนแง่นแห่งประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้อง เจรจาก็ไร้ผลไปเจรจาก็ผิดคนต้องไปพึ่งมาเลไอ้นี่จะไปเจรจาพลโทพระดอนเหลิมอยู่บางบอนบอกไม่ได้เรื่อง คุณยังไปไม่ถูกเลยขณะที่พ่อแม่พี่น้องตายเอาตายเอามันระเบิดเอามันเผาเอามันเผากล้องมันเผาอะไรต่ออะไรแหลกลานหมดเผายางโอ้โห ท่านยังอยู่ได้ ผมก็ไม่รู้แล้วครับ ว่าเมืองไทยเนี่ย จะนั่นกันยังไงพ่อแม่พี่น้องออกมากันนะครับวันนี้ถ้าท่านไม่ออกมาเสียกรุงและสิ้นชาติแน่นอน วันนี้ผมต้องรีบจบเพราะ หม่อมหลวงวันวิภา พลโทกนก ท่านไพศาล คอยยำใหญ่อยู่ในเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องสนใจฟังคือเรื่องสารโลก วันนี้ ผม ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับบนถนนครับขอบคุณครับ
เรา เผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรัง รักถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทองแหล่งดีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาหัวใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี พัตพีรักยิ่ง ไทย จงหัวใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุก โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พรั่นพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราและไทยเสรี สามัคคีรักจริง ไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุก โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น นั่นถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านและต้องขอบคุณท่านพลเรือเอกประวิตร กลิ่นเรียนในพลคนกล้าของพี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านช่วยเปิดประเด็นให้ทุกๆสัปดาห์ เกี่ยวกับประเด็นที่สำคัญในรายการหักศอกนอกทำเนียบสาระการเมืองเชิง บริหารกับข่าวสารสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีทั้งในเรื่องการเมืองภายในประเทศการเมืองระหว่างประเทศการเมืองที่เกี่ยวกับข้อพิพาทโดยเฉพาะเรื่องเส้นเขตแดน และพี่น้องหลายคนก็มีการชื่นชมเกี่ยวกับเรื่องการไปแถลงการปิดคดีในกรณีปราสาทพระวิหารที่กรุงเฮกแต่ขณะเดียวกันก็มีข้อน่าห่วงจากกรณีของคณะรัฐบาลไทยที่ไปร่วมแถลงปิดคดีในอีกหลายประเด็นวันนี้ท่าน หลายท่านที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทัศนะกับพี่น้องประชาชนเป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจว่าในความเป็นจริงแนวทางที่รัฐบาลได้เลือกถูกต้องหรือไม่ขั้นตอนในการต่อสู้ ถูกต้องหรือไม่ประเด็นแห่งคดีที่ต่อสู้กันในเวลานี้ที่หลายคนอาจจะมีความชื่นชมที่แท้จริงแล้วเป็นประเด็นที่ถูกต้องหรือไม่ วันนี้ทัศนะของพี่น้องประชาชนที่แสดงออกต่อคดีเรามาฟังทัศนะของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลที่จะให้ข้อคิดความเห็นนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับที่มีการกล่าวขวัญถึง ในคดี ปราสาทพระวิหารและมีการแถลงปิดคดีที่พูดถึงว่ามีนายทหารท่านหนึ่งที่เข้าไปที่วัดแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ของกัมพูชา ซึ่งในความเป็นจริงนั้นมีการยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยซึ่งท่านไม่มาพูดคุยก็คงไม่ได้นะครับท่านพล